สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวสิ่งที่ ยังไม่เคยเห็นคนรีวิวมาก่อนนะครับ แต่อาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือการรีวิวเสื้อและ อุปกรณ์ Grab นะครับ ตอนนี้ผมได้ไปสมัคร วิ่ง Grab Bike ไว้นะครับ ซึ่งจริงๆผมเคยวิ่งมาแล้วเมื่อปี 2017 นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการแยกประเภท ว่าเป็นการส่งอาหารส่งอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการวิ่งอย่างเดียวเลย แต่หลังจากนั้นก็หยุดวิ่งไปเพราะว่าเรื่อง วินต่างๆนะครับ ก็เลยหยุดไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่น วันนี้ผมจะมาแล้วก็ผมได้ไปซื้อเสื้อมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง เสื้อตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยเสื้อไซส์ผู้ชายหมด เหลือแต่ไซส์ของผู้หญิงนะครับ ก็เลยต้องซื้อขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่คือเสื้อของ Grab Bike นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ XL หญิงนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็น XL ชายเนี่ย ผมคงไม่เอา ผมเอาแค่ L หรือ M แต่ว่าไซส์ XL หญิงเนี่ยทำเป็นต้องซื้อใหญ่ขึ้น เพราะว่า ไม่งั้น L มันจะสั้นนะครับ ของผู้หญิงลำตัวเขาจะทำสั้นนะครับ เขาเลยแนะนำให้ผมซื้อตัวใหญ่กว่านะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นโลโก้ Grab นะครับ แล้วก็ประเภทแล้วก็มีแถบสะท้อนแสงเป็นรูป ตัว V ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ที่แขนก็จะมีแถบสะท้อนแสงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็ที่ไหล่นะครับ ก็จะมีแถบสะท้อนแสง2เส้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูด้านหน้านะครับ ก็จะมีกระเป๋าที่อกขวา แล้วก็กระเป๋าที่อกที่กันที่เอวทั้งสองข้างนะครับ มาดูด้านในกันครับ ด้านในก็เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ มีกระเป๋า ด้านในที่อกด้านซ้ายอีกที่หนึ่งนะครับ ให้เก็บของ นี่ก็คือ สำหรับเสื้อ Grab นะครับ อ๋อผมลืมบอกไป เสื้อ Grab นะครับ เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ราคา 490 บาทนะครับ การที่เราจะซื้อได้เนี่ยจะต้องเป็นคนวิ่ง Grab เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องมีการบอกเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการรับงานเพื่อเป็นการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สำหรับกระเป๋า มี2ไซส์ที่คนนิยมใช้กัน เพราะว่า บางคนเนี่ยจะวิ่งรับคนด้วยกระเป๋าใบเล็กมันสามารถพับเก็บแล้วก็วิ่งรับคนได้ ส่วนกระเป๋าใบนี้นะครับ ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ย ศูนย์คิดราคา 980 บาท แต่เผอิญมีน้องอีกคนนึงเนี่ยเขาไม่เอานะครับ เขาสั่งมาแล้ว แต่ว่าเขาอยากวิ่งใบเล็กเพราะอยากจะรับคน วันนี้ผมเพิ่งไปรับของมานะครับ เขาขายต่อผมภายด้วยราคา 700 บาทนะครับ ก็ประหยัดลงไปเกือบ 300 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ กระเป๋าปึ๊บ นี่มีสายสะพายให้ด้วย สายสะพายบอกว่ากระเป๋าอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับมีสายสะพาย ปึ๊บอันนี้ดูด้านในนะครับ ด้านในมีบุฟอยล์เก็บความร้อนเวลาส่งอาหารส่งอะไรเนี่ยจะได้ ป้องกันความร้อนเดี๋ยวผมขอค่อยๆดูนะนี่นะครับมีสายสะพายให้นะครับ นี่อันนี้ด้านในนะครับ อันนี้ด้านในแล้วก็มีแผ่นมาเดี๋ยวผมขอขยายกระเป๋ากันนะครับ มีแผ่นแยกเดี๋ยวนะ นี่ก็แผ่นแยกเหมือนกันครับ วัสดุด้านนอกเป็นพลาสติกลื่นๆนะครับเป็นพลาสติกลื่นๆด้านข้าง สองข้างเป็นพลาสติกใสอีกทีหนึ่ง แต่ใช้งานได้ไหมอ่ะ อ๋อก็คือ สามารถรูดซิปนะครับมันมีซิปตรงนี้นะครับ แล้วเก็บของได้แต่ผมไม่เข้าใจทำไมซิปมันมาอยู่ข้างล่างทำไมซิป ไม่อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวแผ่นนึง ปึ๊บ โอเคครับ ผมยืดกระเป๋ามาแล้วนะครับตอนนี้ ก็คือถ้าเวลาปิดกระเป๋า ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตามที่ทุกคนเคยเห็นมันก็จะมีตีนตุ๊กแกมีแถบสะท้อนแสงทั้ง3ด้าน4ด้านนะครับ โดยที่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนี่นะครับข้างใน จะมีตะขอเกี่ยวตัวนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเวลาเราไปซื้อของมาที่เป็นถุงเราก็เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเกี่ยวได้นะครับแล้วส่วนสำหรับคนที่ซื้อน้ำ นี่ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยครับ ข้างละ2รวมเป็นใส่ได้4แก้วนะครับเพื่อป้องกัน แล้วก็มีหู มีหูหิ้วอีกนะครับ ดูฝั่งนี้สิฝั่งนี้ก็มีซิปเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้ไว้ทำอะไรล่ะ พวกนี้ก็ อาจจะเอาไว้ แบ่ง partition นะครับ เพื่อให้ ของเล็กของใหญ่เราจะได้ใส่ได้สะดวกนะครับคิดว่า อันนี้ก็อีกทีครับด้านหลังที่ไว้สะพายแล้วก็ มีสายรัดเอว เวลาสะพายมีซอฟตรงเอวให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่ยึด นะครับเป็นสายรัด ให้เรารัดกับมอเตอร์ไซค์นะครับเวลานั่น โอเคครับ รีวิวนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากรู้ว่าในกระเป๋า Grab Bike มันมีอะไรบ้าง นะครับไม่ว่าคุณจะขี่ Grab Bike หรือไม่ได้ขี่ก็ตาม นะครับเราก็จะได้รู้กันว่าราคาของ Grab Bike มันก็ไม่ใช่ถูกเหมือนกันนะครับในการวิ่งงานแต่ละครั้งก็มีต้นทุน ที่ใช้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ